ร่วงไอ้ที่ดอกบานอ่ะ
ป่าผมมองเห็น
หมวกมัน
ม องเห็นไม่ฝาดอยู่
เออไปปัดที่
อืม
ดอกมันเห็นร้อน
ไม่งั้นเดี๋ยวไฟหนามจีบ
เออ
น้ำจีบนะ
เข้าอีกเนาะ
ครับ
มันไม่กิน
เอาเขาจะไม่ฝาดเลยเราใช้พัดลม
อ๋อนี่ผมตีร่วงฮะ
เออ
ผมใช้นี่แค่มือไปเอา
อ๋ออย่างนั้นก็ได้ครับ
ใช้พัดลมมาจีบพัดลมฝาด
อะไรมันมา
ครับ
ของแทงปลาที่แทงกุ้งนะที่มี4-5 อันอ่ะ แล้วผมก็มาดัดงอแล้วก็มาเกาเอาไง
อ๋อ ดอกไม่ร่วง
ปลาสวย
ของแทงกุ้งอ่ะ
ครับ
ไม่มีเน่าอ่ะของผมรุ่นโอ้เนี่ยมันชอบเน่าเงี้ย
อ่า ครับ
เนี่ยชอบเน่า
อ๋อเน่าตามขาครบเนาะ
อ๋อ พี่มาจากที่ไหนนะ
เดี๋ยวพี่ลองเดินดู
ของลาวครับ
คลองลาวจันทบุรีดิ
จันทบุรี
มาดูแล้วเป็นไงบ้างครับทุเรียนที่นี่
ถูกใจถูกใจสวย
แต่ว่าที่คุยกันเมื่อกี้เนาะ
ครับ
มันสิ่งแรกก็คือเรื่องของการติดกระดุมเม็ดแรก
ติดกระดุมไม่แรกผิดก็ผิดกันเรื่อยพอไปอีกคนติดผิดก็เลยถามผิดกันใหญ่
ใช่ พี่ของพี่ที่มันเป็นปัญหาก็คือมีปัญหาอะไรบ้างทุเรียนตอนนี้
ใบ โคนเน่า
ครับ
โคนเน่าต้นเน่า
อืม
แล้วก็เนี่ย
เห็นบอกว่าทุเรียนตายหลายต้นแล้ว
หลายต้นปีนี้ตายไป 5-6 ต้นละต้นละ 2-3 หมื่นเนี่ยตาย
อืม โอ้โห
ครับตายไป 6-7 ต้น
อืมเราก็ไม่ใช่ว่า
เนี่ ยใหญ่ๆเนี่ยสวยๆเนี่ยแหละตายหมดเน่า
อืม
แล้วแก้ปัญหาไม่ตกก็เลยเพื่อนชวนมาดูที่เนี่ย
ต้องมาดูของจริงเนาะ
พอยิบซ้ำเนี่ยมาดูใช้ยิบซ้ำ
อ๋อ คืออย่างที่พี่พูดก็คือมันต้องเริ่มจากเขาเรียกว่าการติดกระดุมเม็ดแรกเนาะว่าบางทีเห็นพี่บอกว่าทำไงโคนเตียนหมดเลยใช่ไหม
โคนเตียนเป่าตีลื่นกลับเป็นโรคอ่ะ
อ๋อ
ที่นี่เขาโรคก็ไม่เห็นเป็นโรคเลยเขาสวยครับ
โอ้โหนี่คำนี้เพื่อนๆครับผู้ชมครับนี่ที่นี่นะรกนะแต่ไม่เป็นโรคนะฮะ
ใช่
บางทีความคิดเดิมๆเราคิดว่าต้องเตียนแล้วไม่เป็นโรคใช่ไหม แต่เอาเข้าจริงๆรก
มันไม่ใช่อย่างที่เราคิดนะ
เออ
มาใช่ไหม
ใช่
มันก็รกพอประมาณไง
ไม่ได้รกมากเนาะ
เนี่ยนี่พื้น
เออ นี่ฮะนี่เป็นข้อพิสูจน์อย่างหนึ่งเลยนะว่า บางทีเราคิดเองนะเราคิดเราเชื่อผิดไปทำผิดไปมันก็เลยผลลัพธ์มันก็ผิดไปด้วย
คิดเองทำเอง แล้วพอเอายิบซ้ำไปใส่ได้ อาทิตย์พอเห็นใบตั้งขึ้นมาหน่อยแล้วฉัน
บางทีเราก็วิ่งหาแก้ปัญหาปลายเหตุใช่ไหมพี่
แก้ปัญหาไปเหตุ
โอ้โหต้นเหตุเราไม่ได้แก้
ไม่ได้แก้
โอ้สุดยอดเลย
เพราะว่าแก้เหมือนกันก็ร้าน
แก้ผิด
ก็แก้แต่เราก็แก้ไม่ถูกทางไง
แก้ผิดทาง
ก็เหมือนปวดหัวเราไปกิน อะไรเงี้ย <laughs> ไม่ได้กินพาราแก้ปวดไปกิน
เราไม่กินพาราใช่ไหม
ใช่ไปกินอย่างอื่น
จริงๆพี่วนาว่าไงครับวันนี้มาดูทุเรียนแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็มาดูก็โอ้ยของเขาสวยเสมอกัน
อืม
ของพี่วันน่ะอันก็เป็นลูกอันก็ยังดอกกันยังตูมโอ้ย
โอ้
ไม่รู้
เออ
หลายหลายอย่างสาม
มากของผม
ประมาณสามกระยักอะสามเขาเรียกสามอะไรพี่วันก็ไม่เข้าใจพูดเหมือนกัน
คือ ครับ โอ้
ตอนนี้ดอกกำลังบานก็มี
ครับ
และลูกที่ให้ดูเมื่อกี้
ครับ
มันหลายรุ่นน่ะ
อืม
บอกไม่ถูก
โอ้
เออ
ก็เป็นการแบ่งปันนะฮะคือถ้าไม่มีตัวอย่างถ้าไม่มีตัวอย่างแบบนี้ครับบางทีเราก็อาจจะ
จ้ะ
คิดว่ายาก เฮ้ยทุเรียนทำให้สวยมันคงยาก
ใช่
พี่ว่าจริงไหม
จริง
แต่พอมาเห็นของจริงๆแบบนี้ผมเองนะทำคลิปมาตลอดผมก็ไม่เห็นคุณโรจน์ทำอะไรมาก นะฮะก็ รกก็ปล่อยให้มันรกบ้างแต่ว่าประเด็นสำคัญก็คือโฟกัสไปที่
จ้ะ
ต้นไม้
ต้นไม้
ไปที่เริ่มต้นจาก ดินครับ
พี่วันทำไม่เป็น เมื่อก่อนลูกชายทำแล้วพอเขาโมไซค์ชนกันแล้วกลายเป็นเด็กไปเลย
อ๋อ
ก็กลายเป็น นึกจะทำก็ทำนึกไม่ทำก็ไม่ทำ
เขียวเหรอ
ครับ
จ้ะ
มันอยู่ไหนเนี่ย
ก็อยู่กับเมียที่มาโอนอ่ะ
ที่พาพี่ๆเข้ามาชมเนี่ยก็คือต้องการแบบ เหมือนให้เห็นกับตาเนาะ
จ้ะ
เขาบอกว่า
ทุเรียนสวยมาก
ไม่เห็นกับตาก็ไม่เชื่ออะไรเงี้ย
<laughs>
พี่เป็นไงบ้างครับวันนี้ นี่มาชมถึงที่เลยเป็นไงบ้างอะพี่วันนี้
รู้สึกดี
พี่
ก็ร่มเย็นดีเนาะ
ร่มเย็น
เย็นเนาะ
ร่มเย็นแล้วก็ดูว่า
จ้ะ
ทุเรียน
ดอก
บรรยากาศ
เดิกเสมอ
เสมอ
ไม่เหมือนของพี่ทั้ง3 รุ่น4 รุ่น
<laughs> นี่ฮะเป็นการเรียกว่าสอบถามสัมภาษณ์นะเพื่อนๆที่มาชมเผื่อเป็น เรียกว่าข้อมูล
แชร์ประสบการณ์นะ
เป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆที่ไม่ได้มาชมนะฮะว่าเป็นยังไง แล้ว อยากจะให้พี่เขาเหมือน หลักฐานนะพิสูจน์ด้วยตัวเองเดินดูด้วยตัวเองครับ ว่านี่มันไม่ใช่ว่าเราทำคลิปแล้วถ่ายแค่ต้นไม่ต้นเดียวอะไรเงี้ย
เราดูเป็นร้อยๆต้นแล้วเนี่ยเสมอต้นเสมอกันเลย <laughs>
ดู ร้อยๆต้น <laughs> ดูเป็นร้อยต้น
ดอกสวยมากแล้วก็อะไรอ่ะมัน
เดินจีบกันไปด้วยนะฮะแล้วก็ดูไปด้วยนะฮะว่า
ลูกกำลังอันนั่นก็สะอาดสะอ้าน
ครับ เนี่ยเพื่อนๆครับ เนี่ย
สวยมากสวยมาก
ครับ ก็เลยอยากจะให้ของเพื่อนๆทุกคนสวยแบบนี้ครับได้ผลแบบนี้เพื่อนๆติดตามนะครับว่าปีนี้ทุเรียนแปลงนี้
จ้ะ
จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับผมจะทำให้ดู ทุกขั้นตอนเลยก็จน เก็บผลเลยครับ
เดี๋ยวพี่วันมีไลน์แล้วพี่วันจะดูตลอดแหละ
ใช่ มันเป็นเหมือนการวิจัยครับเพื่อนๆแต่วิจัยที่เชิงเขาเรียกว่าสัมผัสจริงๆดูงานที่ว่าเราทำตามข้อมูลจากดร.สุมิตาแล้วเรามาวิจัยต่อมาทำต่อนะฮะว่าสิ่งที่ท่านได้ให้แนวทางไว้ มีประโยชน์แค่ไหนอย่างไรเพื่อนๆ เนาะ ก็วันนี้ขอบคุณมากเลยมีเพื่อนๆเข้ามาดูกันหลายท่านเลย โอ้นะฮะ ครับ โอเคแล้วก็ ขอยุติคลิปนะครับไว้สั้นๆเพียงเท่านี้ขอบคุณมากเพื่อนครับแล้วติดตามในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
ออก